รถคันนี้ครับเป็นเวฟตัวเก่าปี สองพันแปด อาการคือสตาร์ทติดได้ครับเดินเบาปกติแต่เวลาเร่งแรงๆแล้ว เครื่องมันวูบนะครับ สตาร์ทใหม่ก็เดินเบาได้ปกติเหมือนเดิมครับ แต่เร่งแรงๆแล้วก็ วูบนะครับ เวลาไปขับก็อาการก็ประมาณนี้ครับ นี้ เราก็ได้ทำการรื้อตรวจเช็คดูครับ ก็พบว่า เนี่ยครับมีแต่สปริงนะครับปลอกตัวนำ ที่อยู่ในนี้มันไม่มีครับ มันหายครับ มันเป็นยังไงครับ เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูครับ เราก็ได้เอาตัวนี้มาใส่ครับ แล้วปรากฏว่ารถก็เป็นปกติเหมือนเดิมครับ ถ้าคิดว่าคลิปของเรามีประโยชน์ก็กดติดตามไว้เลยนะครับ รถที่มี คลิปดีๆนะครับ ออกมาให้ชมกันเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ